บันทึกรายรับรายจ่ายวางแผนการเงินง่ายๆกับ 3 แอปออมเงินมีติดเครื่องไว้เก็บเงินได้ตามเป้าแน่นอน QuickShare เปิดพื้นที่แชร์ทริคแชร์ไอเดียกับ Time ครับ เคยไหมอยากออมเงินแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ลืมออมบ้าง เผลอใช้บ้าง เก็บเงินไม่ตรงเป้าสักที วันนี้ QuickShare มีแอปออมเงินที่เหมาะสมสำหรับคนอยากเริ่มออม แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี แต่ละแอปเนี่ยใช้ง่ายมาก บางแอปมี Challenge ท้าให้เก็บเงินแบบเพลินๆ ไม่ต้องเป็นสายการเงิน ก็มีเงินเก็บได้ ไปดูกันเลยไหมครับว่าแอปไหนใช่สำหรับคุณ Kept แอปพลิเคชันออมเงินจากธนาคารกรุงศรีออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยเก็บเงินได้แบบอัตโนมัติ ระบบแบ่งเงินเป็น 3 กระปุกทำให้คุณเนี่ยสามารถบริหารการเงินได้อย่างง่ายๆ และเป็นระบบครับ กระปุกแรก Kept Saving บัญชีออนไลน์เพื่อใช้จ่ายเหมือนกระเป๋าตังค์หลักสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน โอนจ่ายสแกนจ่ายได้ไม่มีค่าธรรมเนียมครับ กระปุกที่ 2 Grow Saving บัญชีออมเงินดอกเบี้ยสูง และกระปุกที่ 3 Fun Saving บัญชีเก็บเงินแบบมีเป้าหมาย โดยฟีเจอร์สั่งเก็บที่ตั้งได้ว่าอยากจะเก็บเท่าไหร่ เก็บทุกวัน ทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนก็ได้ และฟีเจอร์แอบเก็บที่ช่วยเก็บเงินทุกครั้งที่โอนจ่ายผ่านแอป ตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่น และใส่จำนวนเงินเป้าหมาย เพียงเท่านี้ก็มีเงินไปเที่ยวแล้วครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถตั้งค่าระบบออมอัตโนมัติได้ เช่น ออม 500 บาททุกๆวันที่ 15 ของเดือน หรือออม 10% ของเงินใช้จ่ายเป็นต้นครับ Kept นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มเก็บเงินออม แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คนที่มีรายได้ประจำและอยากมีเงินสำรอง หรือคนที่ไม่อยากเปิดหลายบัญชีธนาคารให้ยุ่งยากครับ แอปพลิเคชันที่ 2 นะครับ MAKE ครับแอปพลิเคชันจากธนาคารกสิกรไทย ที่พัฒนามาเพื่อบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลครับ ตัวช่วยการจัดการเงิน จัดจ่ายจดครบในแอปเดียวครับ แอปนี้นะครับออกแบบระบบ Cloud Pocket หรือว่ากระเป๋าเงินย่อย เพื่อออมเงินแบ่งใช้ตามค่าใช้จ่าย เช่น เก็บเงินเที่ยว เก็บเงินซื้อของหรือว่าเงินฉุกเฉินครับ สามารถล็อกเงินไว้เพื่อควบคุมการใช้จ่าย หรือว่าสร้างวินัยทางการเงินได้ครับ เช่น สร้างกระเป๋า Cloud Pocket ชื่อ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ตั้งเป้าหมายที่ 40,000 บาท และกำหนดระบบออมเงินอัตโนมัติที่เดือนละ 5,000 บาท เพียงเท่านี้นะครับ แอปจะแจ้งเตือนความคืบหน้า และช่วยติดตามให้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ Go Saving สามารถตั้งเป้าหมายพร้อมระบบออมเงินอัตโนมัติ ในส่วนของกระเป๋าตังค์หลักเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากสูงกว่าบัญชีธรรมดาด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับจะต้องเปิดบัญชี MAKE ใหม่กับธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น ไม่สามารถใช้บัญชีธนาคารอื่นได้นะครับ MAKE เหมาะสำหรับคนที่อยากแบ่งเงินใช้และเงินเก็บอย่างเป็นระบบ และต้องการมีบัญชีเดียว แต่ควบคุมได้หลายเป้าหมายครับ และแอปพลิเคชันที่ 3 นะครับ Piggipo ครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยบริหารจัดการบัตรเครดิต รายจ่ายหรือว่าการออมเงินได้อย่างมีระบบครับ ช่วยเตือนวันครบกำหนดชำระเงิน ดูยอดใช้จ่ายแบบเรียลไทม์รวมถึงช่วยวางแผนการเงินส่วนบุคคล แต่ว่าแอปนี้เนี่ยไม่มีระบบออมเงินนะครับ Piggipo สามารถบริหารบัตรเครดิตได้หลายใบ สามารถบันทึกและติดตามยอดใช้บัตรเครดิตได้อย่างง่ายๆ ดูยอดรวมหรือว่าแยกรายบัตรก็ได้นะครับ มีระบบแจ้งเตือนวันครบกำหนดชำระหนี้ช่วยลดโอกาสลืมจ่ายที่อาจจะต้องทำให้เกิดดอกเบี้ยหรือเสียค่าปรับครับ มีกราฟการใช้จ่ายที่สามารถดูรายจ่ายได้ตามหมวด เช่น กิน เที่ยว ช็อป และอื่นๆ ได้ครับ แสดงให้เห็นถึงภาพรวมพฤติกรรมการใช้เงินในแต่ละเดือน สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายทั่วไป และวางแผนรายจ่ายล่วงหน้าได้ครับ Piggipo เหมาะสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตหลายใบ หรือมือใหม่ที่อยากเริ่มวางแผนการเงินแบบไม่ซับซ้อน และคนที่อยากรู้พฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองครับ 3 แอปบริหารเงินที่ช่วยให้การเก็บเงินง่ายขึ้น ลองเลือกแอปที่เหมาะสมกับสไตล์ของคุณ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อน หรือแท็กคนที่อยากให้มีเงินเก็บไปด้วยกันนะครับ ติดตาม Quick Share เปิดพื้นที่แชร์ทริคแชร์ไอเดียได้ทุกช่องทางของสถานีวิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ PSU Broadcast นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ